เอาจักหน้อยนั่นแหละ ถวายเสียง
จนใจหน่อยคอยทั้งคุณพี่ จนใจหน่อยคอยทั้งคุณพี่สิบห้าคำเดือนยี่ก็รอพี่บ่มาน้องนั่งท่าสิบห้าคำมาถึงน้องนั่งท่าสิบห้าคำมาถึงใจเป็นบางห้อยแผ่กระดันแด่แวะปีนใจนางสินเดือนสองเดือนนี้ใจนางสินเดือนสองเดือนนี้ประเพณีใบถาดได้มาขาดหักลาไอ้สังกลามาผิดหักสาบานไอ้สังกลามาผิดหักสาบานเรียมน้องหันเชิงชุ่มมาพาหลงใจแป้วหักกันแล้วพ่อปานแล้วบินเซินหักกันแล้วพ่อปานแล้วบินเซินอายบ่วันสู่กรรมผู้พานคำลงมาใจออนไลน์เห็นเขาย่างจับมือใจออนไลน์เห็นเขาย่างจับมือเขาถือพวงมาลาคู่กันเดินลอง ว่าลองให้น้องคิดหนักคำว่ารักรักนี่มันรักอะไร สัญญาเจ้ามาเปลี่ยนแปลไปทำไมทำไมมาหลายใจแท้พี่ เกือบปีแล้วก็บ่เห็นหน้าออกพรรษาบุญบ้านมาเวียนบุญปราสาทเมืองหลอมเทียนไทยบ้านเขาเวียนมาแห่กันรื่นเริง ประมาณนี้ค่ะ
โอเค เอาตบมือ โอ้หลวงพ่อเดี๋ยวฟังเพลงแถวเลย
สั้นหน่อยนึงค่ะ
สุขีทีฆายุโก ภวะ ชีวิตวัฒนาจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง บังบังฟังเด้อ
ฟังฟัง
รู้จักคำว่าปังปัง